ข่าวสั้นเล่าเรื่องเราไปตามดูข่าวนี้กันแถลงการของประธานธนาคารกลางที่แจ็คสันโฮรัฐไวโอมิงซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วอะนะคะว่าณปัจจุบันนี้ธนาคารกลางสหรัฐอเมริการวมทั้งกลุ่มนักธุรกิจนักลงทุนในกลุ่มสถาบันการเงินแล้วก็ธนาคารต่างๆในสหรัฐอเมริกากำลังประชุม Annual Review กันนะครับที่เมืองแจ็คสันโฮรัฐไวโอมิงเพื่อกำหนดนโยบายทางด้านการเงินการธนาคารในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับและสิ่งที่นักลงทุนทั่วโลกกำลังเฝ้าจับตามองนั่นก็คือประกาศของเจอโรม พาเวลเกี่ยวกับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายว่าจะลดหรือไม่ลดนะครับซึ่งประธานธนาคารกลางก็โปรยยาหอมมาว่ามีโอกาสจะลดจะคิดใหม่แต่ก็ต้องดูในภาคของเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนด้วยนะครับดังนั้นรอต่อเดือนกันยานะจ๊ะ